สวัสดีครับ เมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้เราจะมาทำตัวนี้กันนะ ผงทำเต้าฮวยเย็นกลิ่นอัลมอนด์ ตราโลโบ้นะครับ ขอสารภาพเลยว่าเราซื้อมันมาดองไว้น่าจะเกิน สาม ปีแล้ว <laughs> นะครับ แต่ดูจากสภาพภายนอกแล้วก็เขย่าดูแล้วก็โอเคเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะวิธีทำเขาก็บอกข้างล่างข้างหลังตามสูตรนี้เลยนะนะครับ ให้ผสมน้ำนะครับสามถ้วยตวงหรือเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ คนให้ละลายแล้วก็เอาไปตั้งไฟ คนให้ละลายดีนะครับ แล้วก็เทใส่พิมพ์ เออ แล้วก็รอให้เย็น แล้วก็ตัดเป็นชิ้นแค่นี้แหละ ง่ายสุดๆนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่ากลิ่นอัลมอนด์จะเป็นยังไง รสชาติเป็นไง ไม่เคยกินกัน อ่ะ ทำกันเลย แล้วก็เทลงไปเอ้ย หอม หอม หอมแบบนมนม เออ หอมอัลมอนด์หน่อยๆด้วย เออ เออ หอมจริง ยืนตรงนี้ยังได้กลิ่น แม่ได้กลิ่นไหมครับ แม่อยู่บนพัดลม อ่ะ แล้วก็น้ำสามถ้วยตวง อันหนึ่ง อันสอง อันสาม แถมอีกหน่อย อ่ะ คน คนให้มัน ละลายก่อนนะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟ ตั้งไฟ แล้วก็ปั่นคนจนมันละลายหมดอ่ะ โอ้ย หลังจากที่เราไปแช่มาจนเย็นเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเป็น แบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ ใน วิธีทำก็บอกว่าให้ใส่ฟรุตสลัด พวกฟรุตสลัดลงไปด้วยได้นะครับ หรือผลไม้สดอะไรก็ได้แล้วแต่นะ แต่ว่าเราไม่มีอะไรเลยวันนี้ <laughs> เรามีแต่อะโวคาโดคงคงไม่เข้ากัน มีอะโวคาโดกับ บัวหิมะนะ ไม่ไม่น่าเข้าก็เลยไม่ใส่ดีกว่า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูสดๆเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง รสสัมผัสที่ตักลงไปคือวุ้นเลย กลิ่นแบบหอมมาก อืม คำนิดเดียวแบบกลิ่นอัลมอนด์กระจายเต็มปาก ก็ก็หวานอยู่นะ ถ้าคนถ้าคนไม่ชอบกินหวานก็ความหวานนี่พอสมควร แต่ก็ รสชาติวุ้นมันก็ต้องก็ต้องหวานหน่อยเนาะ อืม จะแบบหอมแบบหอมมาก อืม อร่อย ถ้าใส่พวกผลไม้เปรี้ยวๆหน่อยอย่างสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย น่าจะเข้ากันดี อืม ตัววุ้นละเอียดเลย ถ้าใส่ภาชนะที่แบบ แคบกว่านี้แล้วก็ สูงกว่านี้หน่อยนะ เออ ถ้าได้ถ้าได้ปริมาณที่มันสูงกว่านี้หน่อยอ่ะจะจะดี อ่ะโดยรวมแล้วโอเคนะครับ อร่อยดี เมื่อกี้ลองไปหาใน Shopee อยู่แล้วนะเขามีขายนะถุงหนึ่งสามสิบกว่าบาทเท่านั้นเองมีหลายรสด้วยก็ เดี๋ยวถ้าใครอยากลองเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ไปกินต่ออร่อย